ครับ วันนี้เรามาอัปเกรดเจ้า MN นะครับ 82 ครับ คือ เนื่องจาก เราเล่นเนี่ย รถมันต่ำครับรถมันต่ำแล้ว เวลาเจอติดกีดขวางมันจะติดที่นี่ก่อนที่จะถึงหน้าล้อเนี่ย มันจะติดนี่เลยมันไต่ไม่ขึ้นครับแต่ถ้าเรายกมันสูงขึ้นเนี่ย มัน เข้า มุดเข้าไปอย่างนี้ มันก็ล้อมก็สามารถ มีแรงที่จะปีนขึ้นได้นะครับนี่ครับ ทำอะไรไปบ้างก็คือนี่อันดับแรกเลยเปลี่ยนยาง ปึ๊บพอเราเปลี่ยนยางสังเกตไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ล้อมันจะใหญ่ขึ้นนะครับอัปเกรดยางนะครับ ใช้กระทะล้อเดิมซื้อยางเปลี่ยนเอาครับคือเนี่ยมันจะสูงขึ้นประมาณเซนหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมจะใหญ่ประมาณเซนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มายกสูงพอล้อมันใหญ่แล้วมันจะติดตรงนี้เราจะไม่ตัดออกนะครับเราจะใช้ยก นี่ฮะผมจะยกเห็นไหม ข้างในนี่ทำตัวยกไว้เนี่ย ยกจากโครงรถกับคัสซีออกจากกันไหม นี่ฮะ ตอนแรกกลับตัวนี้แล้วนี่ กลับไอ arm โช้คนี่แล้วเนี่ยนี่ครับ arm โช้คตัวนี้ มันสูงเกินไปครับหน้ามันลอยนะครับหน้ามันลอยสูงได้อยู่นะหน้ามันลอยต้องใส่ยางใหญ่ขึ้นครับแต่ข้างหลังมันจะไม่ balance กัน ครับไปใช้แค่ ยก ตัว ถังรถ หนีออกจากคัสซี ประมาณ เกือบเซนประมาณ8 มิลนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนี่นะ ด้านหลังนี่เราเดิมๆที่มาจากโรงงานเนี่ย เพลา มันจะอยู่ใต้แหนบใช่ไหมครับ เพลาจะอยู่ใต้แหนบ แต่อันนี้ผมกลับเลยนะกลับ เอาแหนบมา turn เพลา เหมือนรถที่เขายกสูงทั่วไปในบ้านเราเนี่ยครับ ทำรถเหมือนรถจริงครับ กลับมาแหนบตัว turn เพลาแต่เราต้องกลับตัวนี้ กลับตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้โยกตัวนี้ไว้ฝั่งนี้เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันจะได้อยู่เหมือนเดิมเนี่ย ไอ้ตัวโช้คตัวนี้ได้อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเรายกสูงกว่านี้ ปรับโช้คสูงกว่านี้ มันจะมีผลกับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้มันจะถอยออกมาแล้วเวลาวิ่งไปเจออุปสรรคจนชนตัวนี้โยกปุ๊บตัวนี้หลุด ตัวนี้หลุดเลย ถ้าใครอยากจะสูงกว่านี้ก็ต้องอัปเกรดตัวเพลาตัวนี้ให้เป็นเพลาที่ก็มีขายเป็นเพลาเหล็กอ่ะที่เป็นท่อนยาวๆเลย อันนี้มันจะมีตัวต่อเนี่ยถ้าเรา ยกสูงไปกว่านี้ เพลาหลุดครับผมลองมาแล้วเพลาจะหลุดเลยต้องกลับมาแค่ แต่กลับเป็นแหนบ เทิร์นเพลาแบบนี้แหละแต่ว่า เอาโช้คดึงไว้เท่าเดิมนะครับมันก็จะสูงขึ้นมาครับเพราะล้อหลังมันเราไม่ได้เลี้ยวอะไรนี่ ล้อหลังเราไม่ได้เลี้ยวอะไรมัน ซุ้มล้อเหลือๆมีเพียงข้างหน้าที่เราเลี้ยวนี้นี่นะพอเราเลี้ยวเนี่ย อันนี้เลยทำการนี่ DIY เพิ่มหนุนแหนบขึ้นมาหนุนแหนบกับตัวถังขึ้นมาประมาณ8มิลนะครับนี่ทีนี้ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ฮะนี่ครับทรงจะสูงขึ้นแบบนี้ กำลังสวยครับทรงกำลังสวยเลยนี่ฮะ นี่ครับนี่ ถึงเวลาไปเลี้ยวอย่างนี้มันก็ไม่โดนนะครับนี่นี่ก็ไม่โดนครับ ใครจะอัปเกรดนี่คือจะซื้อโช้คมาใส่ใหม่ก็ได้ครับแต่ว่า ต้องระวังตัวนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนเพลาเนี่ย นี่ผมจะเลือก อัปเกรดแบบเดิมๆนะไม่เปลี่ยนเพลา ไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเล่นแบบเดิมๆเราเล่นแบบเดิมๆให้มัน พังไปก่อนแล้วเราค่อยว่ากันนี่ผมอยากว่า เล่นของเดิมๆที่มันมากับตัวรถเนี่ยให้เต็มที่เลยดูดิมันจะโอเคไหมครับไม่ใช่ซื้อมาไม่ทันเล่นแล้วก็ไปอัปเกรดละผมไม่นิยมแบบนั้นครับ ผมจะเล่นจากประสิทธิภาพรถเดิมๆนะครับนี่มอเตอร์เดิมๆเพลาเดิมๆเพราะว่า ผมมั่นใจว่ามันก็เอาขึ้นไหวถ้าเกิดว่าเรา ตรงนี้มันไม่ไปชนอุปสรรคแล้วก็ยางมันจะนิ่มขึ้นแก้มยางที่สูงขึ้นนะครับแก้มยางที่สูงขึ้นเนี่ย มันสามารถให้ตัวยางเนี่ยเกาะได้เกาะอุปสรรคได้ นะ เนี่ย อันนี้ แก้มยางมันน้อยนะครับแล้วยางมันสภาพมันแข็ง นะอันนี้เราสั่งยางมาใหม่ยางมันจะนิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็เนี่ย ตัวนี้มันถ้ามุดอุปสรรคมาสูงประมาณนี้ มันก็น่าจะไต่ขึ้นได้ครับผม วิเคราะห์ตามเข้าใจเนี่ยผมว่าอย่างนี้เพราะว่า มุม 45 องศาอย่างนี้เนี่ย มุดเราไปเจออุปสรรคมุม 45 องศาเงี้ยหน้ามันพ้นแล้วหน้ามันพ้นยังไงมันก็ไต่ขึ้นได้เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยหน้ามันพ้นก็ไต่ขึ้นได้ครับ เราก็ใช่รถไปปีนเขาครับนี่มุม 45 องศานี่ก็โอเคแล้วครับ ก็ลองดูที่เหลือก็คือเรื่องแรงของรถ ว่ามันจะให้ได้ขนาดไหนนะครับ นี่ก็นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันลองทดสอบกันว่ามันจะโอเคไหม ยกสูงแล้วหนีแล้วหนี อุปสรรคช่วงนี้แล้วช่วงล้อแล้ว อันนี้ก็กินไม่ได้เกือบครึ่งล้อกว่าแล้วครับเนี่ย เห็นนะครับ เดี๋ยวไปลองเทสกันครับ